อันนี้คือโมบาย 15 ตัวนะครับ ที่เป็นฉากในหนังเรื่อง Night White Hot นะครับ หมาป่า 9 ตัวเขาใช้ฉาก โมบาย 15 ตัวนี้เป็นฉากหลังของเขานะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
แต่เห็นหัวใหญ่หัวใหญ่แล้วก็ไปให้ค่ะ
โมบาย 15 ตัว นะ ถ้าเห็นแต่หน้าชัดๆนะ ดูหน้าแต่ละคน ครับเรามาชมโมบาย 15 ตัวที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เนี่ย ตัวที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวนะครับ ชัดเจนนะครับโมบาย 15 ตัว ส่วนรอบๆของ ที่ตั้งรูปโมอาย ก็เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวมีภูเขาหย่อมเล็กๆวันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับมีนาคม เราอยู่ที่เกาะอีสเตอร์ห่างจาก แผ่นดินใหญ่เมืองหลวงของชิลี ซานติอาโก ประมาณ 500 กิโลเมตรนั่งเครื่อง 5 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อมาชมโมบายทั้ง 5 ตัว15 ตัวนี้นะครับ บรรยากาศสดชื่นลมพัดเอื่อยๆเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะด้านหน้าเป็นภูเขาอย่างเงี้ยนะฮะ ถ่ายให้ โมบาย15 ตัว ส่วนสูงประมาณ15 ฟุตนะครับ สูงกว่าตัวคน ถ้ามองมาจาก โดรนก็จะเห็นคนตัวเล็กกว่าโมอาย นี่คือคุณวิไลวรรณ อยู่ข้างหน้าโมอาย15 ตัวนี้นะครับ นี่จุดที่2ที่เรามาชมในเกาะอีสเตอร์ในวันที่2ของ